สวัสดีค่ะทุกคนพี่ทองคำเสร็จภารกิจแล้วนะคะ วันนี้พาพี่ทองคำมาตรวจสุขภาพประจำเดือนนะคะกับคุณหมออลงกรณ์นะครับ เมื่อเช้าไม่ได้มา เมื่อเช้า ไปส่งน้องชาย พ่อใหม่นะอยู่ที่บุรีรัมย์ก็เลยพาพี่ทองคำมาแสดงรอบบ่ายนะคะ อันนี้แสดงเสร็จเรียบร้อยนะคะ พาพี่ทองคำมาฉีดก้นเป็นเด็กแรปเด็กแรป เด็กแรปอาแปะเขารู้แล้วนะนี่เขารู้แล้วนะว่าเขาต้องมาหาหมอน่ะ ดูเขาดมดูเขาดม คุณหมออยู่นี่นะคะ คุณหมอเตรียมยาอยู่ค่ะ ตอนนี้รอพี่เขาฉีดอยู่นะคะ อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ ทุกคน ชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ น่าจะอยู่กับครอบครัวภัยสินทรัพย์กำลังฉีดอยู่ แต่ถ้าฉีดไม่ยากนะ ชิวเวอร์ค่ะ ชิวเวอร์นอนให้ฉีดสบายใจเลยอะ่ะ ดูสิ เขาง่ายมากเลยอะ่ะ ชื่อพังอะไรพัง เมื่อกี้เขาพูดอยู่นะแต่จำชื่อไม่ได้นะคะ ดูสิเขาเสร็จแล้วอะ่ะ แล้วตัดภาพมาที่แปะเรานะคะ หนูว่าคุณหมอเหนื่อยแน่ๆเลย <laughs> เริ่มระแวง เริ่มระแวงแล้วเห็นพี่เขาฉีดแล้วเริ่มระแวงแล้ว อ้วนบอกว่าคิวต่อไปผมแน่ๆเลยอ่ะ อืม เริ่มระแวงไว้รอแล้วครับ เดี๋ยวรอดูตอนคุณหมอมานะทุกคน พี่ทองคำของเราจะเต้นแรปโชว์คุณหมออีกหรือเปล่านะคะ ทุกคนหมอมาแล้วครับ หมอมาแล้ว ตัวแปะเราจะเป็นยังไงทุกคน <laughs> ผู้ที่ฉีดยายากมากนะ โอ้ยพ่อต้องให้นอนลงค่ะทุกคน นอนก็ไม่อยากจะนอน ไม่อยากจะนอนเลยอ่ะ ดูสิเขาระแวง เขาระแวง <laughs> เขาไม่นอน เออ หมอจะฉีดยาบำรุงให้ลูก ฉีดยาบำรุงให้ ไม่ยอมนอนนะฉลาดแล้วเปะนี่ เขารู้หมดทุกอย่างแล้วนะ เขารู้ <laughs> ดูสิ เอาดิ เอากับอ้วนสิ เอากับอ้วนสิ ดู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 โอ้โห แล้วดูดูดูคนคุม อ้วนเอ้ยหนู คุณหมอเบาๆนะคะ <laughs> ผมเฉียวตูดผมเฉียวตูด คุณหมอเบาๆนะคะอืมงานยากคุณหมอตลอดเลยอ้วน งานยากมาก อือหือ ไม่ยอมไม่ยอม คุณหมอคุณหมอเหนื่อยกว่าเดิมนะเนี่ย อ่ะลองยืนลองยืนดูลองยืนดู อ่ะลองยืนดู แลบไหมแลบไหม แลบไหม เบาๆโอ้ยนอนอนอ ไม่ต้องคำเดี๋ยวเข็มมากนะลูกโอ้ยคุณหมอเก่งมาก โอ้สุดยอดเลยอ้วนเอ้ยยากมากลูก ยากมาก มีเจาะเลือดด้วยนะ มีเจาะเลือดด้วยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรอดูพี่ทองคำเจาะเลือดต่อนะคะ เอากล้วยมาหลอกล่อก่อน ไม่ไม่รู้ว่าคุณหมอจะเจาะได้หรือเปล่านะเพราะว่าทองคำเขาไม่นิ่งนะทุกคนคือเวลาถ้าไม่นิ่งแล้วพอเจาะไปก็กลัวจะแบบ กลัวเข็มหักหรืออะไรเงี้ยมันอันตรายนะคะคือรอบนี้ทองคำกลัวมากอะ่ะ <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยลูก มาแต่พี่ทองคำนะคะทุกคนบ้านแฝดมาพี่ทองคำนะคะก็ ก็เลยได้แค่คลิปพี่ทองคำเชือกเดียวนะคะคุณปู่ก็ยังไม่เสร็จภารกิจจากงานขาวดำที่บ้านนะคะ